อืม
นั่นเฮ็ดเฮ็ดคือพี่ใหญ่แล้วเฮ็ด
อืม
เออ
นี่ล่ะนอนเฮียนน้ำยาเฮียบ่น
ไอจูบยาก่อน
มันไปนอนตะพุ่น
จุบ
ทัว
น่า
ฮะ
งานตั้มตาให้
ทัว
ย่าไปขอนแก่นติ
นั่นเดี๋ยวว่าเด็ดอ่ะ
ปีนเฮียนแล้ว
บ่อั่นยาคือเห็นอยู่อั่นรถจอดอยู่ซั่นเด้ว่า
เขาจะไปบางแรง
แล้วหัวก็ไป
ป้าฝนก็ไปติลูก
แม่จ๋า
เหมือนใจหัวเหมือนที่ใจหัว
ไปจักมื้อ
หนูก็ยังไม่รู้เลยจ้ะ
โอ้
โอ้โอ้
หลานน้องสิหงายหลังได้ลูก
แกน่าจะไปจ่ายค่าที่
แล้วนะเอ้
โอ้
ยเฮ็ดคือเขา
อ่ะร้องไห้ร้องไห้อ่ะร้องไห้
ไอเฮ็ดตามเฮ็ดตาม
ไอ้เอาเอา
เสียงสิ
ไปขาโมงขาโมง
น้องนี่
เอา
เรียนเรียนนี่เรียนขาเย็นเย็นเย็นไป มันสิได้หายนั่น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 
เออ โอ้
กระเบี้ยงละมุมกระเบี้ยงแม่
อะไร ไม่ใช่
มันสิได้หาย
ไม่ใช่
โอ้
ว่า
ยเสียงแม่
ปวดข้อปวดข้อแล้ว
โอ้โอ้โอ้
โอ้
เซ่
วัน
ว้าวจะมาตียากเลย
ตีย้ายใส่ผลดิ
เออ
นั่น แม่บ่ย่าน
นี่มันจะนั่งท่าวันนี้สิเจ็บนี่
ตายตายยังเยกแบบนี้
เอาไงนี่อย่างอ่ะ
มันเป็นมวยปั้มไหม
เนี่ย
ไม่ปั๊ม อุ้ย ไม่ปั๊มกับพี่บีเลย
โอ้
เอ
โอ้ย
อ่า
อไห้ไห้ ไหนร้องไห้ให้ฟังหน่อยไหนร้องไห้
อืม
นั่นเฮ็ดเฮ็ดคือพี่ใหญ่แล้วเฮ็ด
อืม
เออ
นี่ล่ะนอนเฮียนน้ำยาเฮียบ่น
ไอจูบยาก่อน
มันไปนอนตะพุ่น
จุบ
ทัว
น่า
ฮะ
งานตั้มตาให้
ทัว
ย่าไปขอนแก่นติ
นั่นเดี๋ยวว่าเด็ดอ่ะ
ปีนเฮียนแล้ว
บ่อั่นยาคือเห็นอยู่อั่นรถจอดอยู่ซั่นเด้ว่า
เขาจะไปบางแรง
แล้วหัวก็ไป
ป้าฝนก็ไปติลูก
แม่จ๋า
เหมือนใจหัวเหมือนที่ใจหัว
ไปจักมื้อ
หนูก็ยังไม่รู้เลยจ้ะ
โอ้
โอ้โอ้
หลานน้องสิหงายหลังได้ลูก
แกน่าจะไปจ่ายค่าที่
แล้วนะเอ้
ทัว
ย เฮ็ดคือเขา
อ่ะร้องไห้ร้องไห้อ่ะร้องไห้
ไอเฮ็ดตามเฮ็ดตาม
ไอ้เอาเอา
นั่นนั่นเฮ็ดตามเฮ็ดตาม
เฮตากูจะมายิงไง
วันไม่
สิไปอีหยังบัดเสียวอีหยังบัด
นั่น
เมื่อเผาใส่พี่ไอสอนการบ้านนี่
ทัว เออ
เอามาสิ
เอามึงขึ้นบ้านแล้วติ
บออีกอัน ไม่ได้เรียนนานแล้วจำไม่ได้แล้ว นี่บ้านเพชร
อืม
นั่นเฮ็ดเฮ็ดคือพี่ใหญ่แล้วเฮ็ด
อืม
เออ
นี่ล่ะนอนเฮียนน้ำยาเฮียบ่น
ไอจูบยาก่อน
มันไปนอนตะพุ่น
จุบ
ทัว
น่า
ฮะ
งานตั้มตาให้
ทัว
ย่าไปขอนแก่นติ
นั่นเดี๋ยวว่าเด็ดอ่ะ
ปีนเฮียนแล้ว
บ่อั่นยาคือเห็นอยู่อั่นรถจอดอยู่ซั่นเด้ว่า
เขาจะไปบางแรง
แล้วหัวก็ไป
ป้าฝนก็ไปติลูก
แม่จ๋า
เหมือนใจหัวเหมือนที่ใจหัว
ไปจักมื้อ
หนูก็ยังไม่รู้เลยจ้ะ
โอ้
โอ้โอ้
หลานน้องสิหงายหลังได้ลูก